สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอสูตรแต้มบน 2 ตัวบนนะครับ สูตรแต้ม 2 ตัวบน สูตรเก่าที่เข้ามานะครับนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมมาแล้ว 2 งวด ก็เข้ามาที่ 2 งวดนะครับ ส่วนการเดินของเขาก็เดินมาที่ 17 งวดนะครับ ของปีนี้ 17 งวดรวดเลยนะครับ ก็เข้ามาทั้ง 17 งวด แต่เป็นแต้มบน 7 ตัวนะครับ 7 ตัว หลายท่านอาจจะว่าเยอะไปนะครับ แต่ว่าเยอะก็ถือว่าชัวร์7ตัวคือมาที่ 70% นะครับ 70% นะครับ ถ้า 5 ตัวก็ 50% 6 ตัวก็ 60% นะครับ เพราะเลขมีอยู่ 10 ตัวนะครับ แต้มก็มีอยู่ 10 แต้มเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มาแน่ๆที่ 70% นะครับ 70% จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ออกหรือไม่ต้องไปตามพิสูจน์นะครับ ในคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนเราก็ได้จับคู่ประกบคู่บนตรงไว้ให้แล้วนะครับ ก็ได้ 18 คู่ชุดด้วยกันตามในจอนี้นะครับ ส่วนในกรอบเป็นเลข 10 เด่นที่ 4 5 7 8 นะครับ และก็หน่วยเด่นที่ 0 กับ 5 นะครับ ตัวรองของหน่วยก็คือ 4 ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็คือบนในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ ก่อนไปดูแต้มนะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมา เพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต้มบนนะครับ แต้มบน แต้ม 2 ตัวบนเป็นสูตรนี้นะครับ สูตรเก่าที่เข้ามานะครับ สูตรเก่าที่เข้ามาเดินดีมานะครับนำเสนอไป 2 งวดแล้วก็ยังเข้าอยู่สบายสบายผ่านสบายสบายนะครับ วิธีคำนวณก็ใช้ร้อยครั้งที่2นะครับร้อยครั้งที่ 2 แล้วก็หน่วยครั้งที่2นะครับร้อยครั้งที่ 2 คืออะไรก็คือเลขหลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่หลังที่2นะครับ แล้วก็หน่วยครั้งที่ 2 ก็คือเลขหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ เอา2ตัว2ตำแหน่งนี้บวกกันแล้วก็ลบ1นะครับ แล้วก็เดินแต้มไปนะครับลบ1เดินแต้มไปนะครับ เดินแต้มไปแต้มที่1บวก1ได้1ตัวแล้วก็เอาได้ตัว x นะครับ บวกได้เท่าไหร่ x ลบไม่ใช่นะครับลบ1แล้วได้เท่าไหร่นะครับ เป็นค่า x แล้วก็บวก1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 บวก2แล้วก็บวก1นะครับ ตามสเต็ปการเดินแบบนี้นะครับ สเต็ปการเดินตามนี้นะครับ บางท่านฟังไม่ชัดก็ดูเอานะครับฟังไม่ชัดก็ดูไปด้วยนะครับก็จะสามารถไปคำนวณเองได้นะครับคำนวณเองได้ บางทีท่านมีสูตรเด็ดสูตรเด่นอยากเอาแต้มไปตัดนะครับทางเดิน นะครับถ้าเอาน้อยแต้มไปอาจจะหลุดนะครับเอาเยอะก็มีโอกาสสูงกว่านะครับ อันนี้คือวิธีคิดนะครับ ถ้าเอาตัวเดียวฟันโชะโป๊ะเชะไปเลยนะครับต้องฝันเอานะครับแบบนั้นต้องฝันเอานะครับถ้าคำนวณเอาอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเอาความชัวร์ความแน่นอนนะครับ เอาวิธีคิดการเดินของเขานะครับ การเดินของเขาในงวดแรกนะครับ งวดวันที่17มกราเอาเลขของงวดวันที่30ธันวามาคำนวณนะครับ หลักร้อยครั้งที่2คือ5หลักหน่วยครั้งที่2คือ2นะครับ5บวก2เป็น7ให้ลบ1นะครับก็จะได้ที่6นะครับ6 7 8 9แล้วก็0นะครับแต้มต่อไปบวก2นะครับก็เป็น2แล้วก็3 1หายไปนะครับไม่มี1นะครับ6 7 8 9 0 1 2งวดนั้นออกที่แต้ม19ออกที่แต้ม0นะครับ1บวก9เป็น0นะครับออกที่แต้ม0งวดต่อมาครับ ร้อยก็คือ3นะครับร้อยที่2คือ3แล้วก็หน่วยก็คือ9 3บวก9เป็น12 12บวกลบ1เหลือ11ก็เหลือ1นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็แต้มต่อไปบวก2นะครับก็7 8นะครับ เลขออกที่11นะครับออกที่1 1 1บวก1เป็น2ก็แต้ม2นะครับ งวดต่อมานะครับ ร้อยก็คือ7หน่วยก็คือ9 7บวก9เป็น16 16ลบ1นะครับให้ลบ1นะครับก็จะได้5 6 7 8 9นะครับแล้วก็เดินอีก2ก็คือ1 2นะครับ ในงวดนั้น หวยออกที่17นะครับ17ก็1บวก7เป็น8ก็ออกที่แต้ม8นะครับ งวดต่อมาครับ หลักร้อยคือ1หลักหน่วยคือ5 1บวก5เป็น6ให้ลบ1ก็จะเหลือ5นะครับ5 6 7 8 9แต้มต่อไปเป็น2นะครับก็คือ2 1นะครับ9ไม่มี0นะ1 2นะครับ หวยออกที่5 2 5บวก2เป็น7ก็แต้ม7นะครับ งวดต่อมานะครับหลักร้อยคือ9หลักหน่วยก็คือ9 2 9 18นะครับ8ต้องลบ1ก็จะเหลือ7 7 8 9 0นะครับ7 8 9 0 1นะครับแล้วก็ลบบวก2ก็เป็น3 4นะครับ หวยออกที่7 3 7 3 7บวก3เป็น10ก็ได้ที่แต้ม10คือแต้ม0นั่นเองนะครับก็ออกที่7 3นะครับงวดต่อมาครับหลักร้อยคือ8หลักหน่วยคือ0 8บวก0ก็ได้8ลบ1ก็เหลือ7 7 8 9 0 1นะครับแต้มต่อไปคือ3 4นะครับออกที่07แต้ม7นะครับ อันนี้คือระบบแต้มนะครับระบบแต้มก็ให้เอา2ตัวบนมาบวกกันนะครับ2ตัวบนมาบวกกันนั่นคือแต้มนะครับ งวดต่อมาครับ หลักร้อยคือ 9 หลักหน่วยคือ 4 9บวก4นะเป็น 13 13ลบ1หรือเป็น 12นะครับเหลือ 12 2 3 4 5 6 แล้วก็ 8 9นะครับนี่คือแต้มนะครับออกที่ 0 6 0 6 ก็แต้ม 6นะครับแต้ม 6 0บวก6ได้ 6นะครับ งวดต่อมาหลักร้อยคือ 6 หลักหน่วยคือ 8นะครับ8บวก6ไป14ลบ1เหลือ 3 3 4 5 6 7 9 0นะครับเลขออกที่ 19 1บวก9เป็น 10 ก็คือแต้ม 0 นั่นเองนะครับแต้ม 0งวดต่อมาครับหลักร้อยคือ 7 หลักหน่วยคือ 0 7บวก0ก็ได้ 7ลบ1เหลือ 6นะครับ6 7 8 9 0 2 3นะครับออกที่ 0 3 0บวก3เป็น 3 ก็ได้แต้ม 3นะครับ งวดต่อมาหลักร้อยคือ 6 หลักหน่วยคือ 8 6บวก8เป็น 14 14ลบ1เหลือ 3 4 5 6 7 9 0 ไม่มี 8 นะครับ ก็ออกที่ 7 2 7บวก2เป็น 9 ก็ได้ที่แต้ม 9 นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก0 0บวก0ก็เป็น 0 0 ก็คือ 10นะครับ0ก็คือ 10 10ลบ1ก็จะเหลือ 9นะครับ10ลบ1ก็จะเหลือ 9 ก็ได้ 9 0 1 2 3 5 6นะครับออกที่ 7 2 7บวก2ก็เป็น 9 9 แต้มนะครับ ก็มานะครับงวดต่อมาครับ หลักร้อยคือ 6 หลักหน่วยคือ 8 6บวก8เป็น 14 14ลบ1เหลือ 3 4 5 6 7 9 0 ออกที่ 0 5 0บวก5เป็น 5 ก็ได้ที่แต้ม 5 นะครับ งวดต่อมานะครับหลักร้อยคือ 2 หลักหน่วยคือ 1นะครับ2บวก1เป็น 3 3ลบ1เหลือ 2 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 8 9 ออกที่ 3 0 3 0 ก็คือแต้ม 3 นั่นเองนะครับ ก็เข้ามา เป็นงวดที่ 13 นะครับงวดต่อมาครับ หลักร้อยคือ 3 หลักหน่วยก็คือ 4 นะครับร้อยครั้งที่ 2 นะครับร้อยครั้งที่ 2 เลขหน้าครั้งที่ 2 นะครับ บวกกันเป็น 7 7ลบ1เหลือ 6 6 7 8 9 0 2 3 นะครับออกที่ 5 3 5 3 5บวก3เป็น 8 นะครับก็คือแต้ม 8 นะครับ งวดต่อมาครับ หลักร้อยครั้งที่ 2 คือ 7 หลักหน่วยครั้งที่ 2 คือ 8 นะครับ7บวก8เป็น 15ลบ1เหลือ 14 4 5 6 7 8 0 1 นะครับเลขออกที่ 8 2 8 2 8บวก2เป็น 10 ก็คือแต้ม 0 นะครับ งวดต่อมานะครับงวดนี้เป็นงวดนำเสนอที่งวดแรกนะครับเป็นงวดที่ 15 ที่เดินต่อเนื่องมาหลักร้อยคือ 7 หลักหน่วยคือ 9 นะครับร้อยครั้งที่ 2 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 9 9 7บวก9เป็น 16ลบ1เหลือ 15 เหลือ 5 เหลือ 15 นะครับได้เลขเด่นคือ 5 6 7 8 9 1 2 คือแต้มเด่นนะครับเลขเด่นคือแต้มเด่นนะครับ เลขออกที่ 78 7บวก8เป็น 15 ก็ได้แต้ม5นะครับแต้ม5เป็นงวดแรกที่นำเสนอนะครับ งวดต่อมาครับหลักร้อยก็คือ5หลักร้อยครั้งที่2คือ5หลักหน่วยครั้งที่2คือ6นะครับ5บวก6เป็น11ลบ1เหลือ10นะครับ0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4ไม่มี5นะครับ6 7นะครับเลขออกที่1 2คือแต้ม3นะครับ1 2คือแต้ม3อันนี้คืองวดที่ผ่านมานี้เองนะครับงวดที่ผ่านมานี้เอง และงวดนี้นะครับหลักร้อยคือ0หลักหน่วยก็คือครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2คือ0หลักหน่วยครั้งที่2คือ7นะครับ7บวก0 0บวก7ได้7นะครับลบ1เหลือ6นะครับเลขเด่นก็จะเป็น6 7 8 9 0ไม่มี1นะครับสังเกตแล้วก็2 3นะครับ6 7 8 9 0 2 3นะครับอันนี้เป็นแต้มเด่นนะครับไม่ใช่เลขเด่นนะเป็นแต้มเด่นก็คือเอา2ตัวบน มาบวกกันเลขหลัก10บนกับหลักหน่วยบนมาบวกกันได้เท่าไหร่กลายเป็นแต้มนะครับฉะนั้นเราเอาแต้มเด่นที่ได้นี้นะครับ ก็คือแต้มอะไรครับแต้ม6เขียนตรงนี้ แต้ม7แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม2แต้ม3อันนี้คือแต้มนะครับ แต้มบทเด่นของงวดวันที่1ตุลาคมนี้นะครับเอาไปตัดคู่ชุดที่เราจับไปแล้วนะครับ40 40นี่ไม่มีนะครับ ขออนุญาตตัดอย่างนี้ก่อนนะครับ40ไม่มีนะครับ50 50ไม่มีแต้ม5นะครับ70มีแต้ม7 80มีแต้ม8 30มีแต้ม3 60มีแต้ม6 4 5 9บวก5 4บวก5เป็น9มีแต้ม9นะครับ55เป็นแต้ม10นะครับมี57 75แต้ม2มี8 5แต้ม3มี3 5เอา8 5แต้ม3 3 5ก็แต้ม8นะครับมี6 5แต้ม1ไม่มีนะครับอันนี้ก็ตัดออกไปนะครับ6 5ตัดนะครับ4 4แต้ม8 5 4 9 7 4 7 4เป็น1ไม่มี1นะครับไม่มี1นะครับไม่มี1 8 4 2มี3 4 7มี6 4 0มี ก็ตัดออกได้4ชุดด้วยกันนะครับก็จะเหลือ14ชุด นะครับแต่ว่าเหลืออยู่ในกรอบ1 2 3 4 5 6 6ชุดแล้วนะครับ6ชุดแล้ว อันนี้ก็พอเป็นแนวทางให้เห็นลางๆแล้วนะครับของงวดวันที่1ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เป็นตรงนะครับ เป็นตรงตรงนะครับ เป็นตรงท่านใดก็ ถ้าถูกใจแล้วนะครับ ก็นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นชุดบนอาจจะกันล่างบ้างนะครับ อาจจะกลับตัวนิดหน่อย นะครับ เพื่อกันไว้นะครับ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนสักอย่างนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน นะครับ ให้บนตรงๆอยู่ แต่ว่าอาจจะมาตัวกลับหรืออาจจะมาพลิกบักบนลงไปล่างก็ได้นะครับ อันนั้นก็บอกไม่ได้ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ก็แจ้งว่าช่องเราเป็นช่องน้องใหม่อยู่นะครับ เป็นช่องน้องใหม่อยู่ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วกดติดตามให้ นั่นคือแรงใจเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามไว้ให้นะครับ ขอให้ท่านมีถูกหวย 2 ตัว 3 ตัว ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถูกรางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ